ภาพปัจจุบันน้องมายเด็กดอยใจดีค่ะ จากผลงานเพลงที่ดังเป็นพลุแตกด้วยเพลงเด็กดอยใจดี กระทั่งสื่อมวลชนเองเนี่ยตั้งฉายาให้หนูน้อยคนนี้ว่าเจ้าหนูมหัศจรรย์ล้านตลับค่ะ ในวันนั้นนะคะน้องมายเองเนี่ยเชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักกันอย่างดี บทเพลงออกมาเนี่ยดังเป็นพลุแตกจริงๆแล้วค่ะ กับล่าสุดนี้วันนี้นะคะน้องมายป่วนเมืองเองเติบโตเป็นสาวเต็มตัวพร้อมบทบาทใหม่ของการเป็นคุณแม่ ซึ่งไม่ยอมแพ้ชีวิตแม้จะไม่ได้โด่งดังหรือว่าอยู่ในวงการบันเทิง โดยเจ้าตัวเป็นคนจังหวัดนนทบุรีค่ะ จริงๆพูดเหนือไม่เป็นเลยนะ แต่ว่าเพราะอาจารย์ที่แต่งเพลงต้องการแบบนั้นก็ร้องแบบนี้ อาจารย์เป็นคนใต้แต่แต่งเพลงได้ทุกภาคเลย เพราะว่าในอัลบั้มชุดแรกก็คือครบทุกภาคเลย อดีตนักร้องเด็กสุดโด่งดัง เพลงเด็กดอยใจดีล้ำลึกความหลังที่มาทำให้ได้เป็นนักร้องก็คือ หนูเนี่ยเป็นเด็กที่ทำกิจกรรมเยอะทั้งรำเต้น คือทุกอย่างเอาหมด เรากิจกรรมเยอะแล้วก็ไปเรียนร้องเพลงกับเพื่อนที่ทำกิจกรรมด้วยกัน ไปเรียนร้องเพลงกับอาจารย์ธีรพันธ์ชูพินิจตอนนี้เนี่ยท่านเสียไปแล้ว ไปเรียนที่นั่นแล้ว อาจารย์นิรันดร์เองก็เป็นคนที่แต่งเพลงให้ ก็ไปหาเด็กๆไปในโรงเรียนที่สอนร้องเพลง คนนั้นไม่ใช่ คนนี้ไม่ใช่ สุดท้ายมาจบที่เรา ตอนนั้นคือเรามีปัญหาประมาณป.3 ทุกวันนี้ก็ยังมีรอยอยู่เลยนะ วันที่อาจารย์นิรันดร์เนี่ยไปเจอหนูเป็นวันเกิดของอาจารย์ธีรพันธ์ ซึ่งเขาจัดเวทีใหญ่โต เขาก็ขาพันไปทั้งแถบแหละ แต่ก็ไปร้องเพลง เขาก็เห็นเรามีสปิริต พอหนูไปทำอัลบั้มชุดแรก หนูก็ให้พ่อกับแม่เนี่ยลาออกจากงานเลย ให้มาอยู่กับหนู น้องมายกล่าวต่อว่าก่อนจะตามมาด้วยช่วงตอนถัดมาเนี่ยเส้นกราฟชีวิตทางอาชีพที่กำลังพุ่งขึ้นสูง ก็ต้องมาตกลงในเวลาอันรวดเร็ว ความที่เราเข้าวงการแต่เด็กแล้วเราค้าขายความเป็นเด็ก ซึ่งทำให้เราไปขายความหวือหวามันไม่ถนัด ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้เจ้าตัวเองจะรับบทบาทเป็นคุณแม่ แต่การเลี้ยงดูลูกๆนั้นก็ต้องบอกเลยค่ะว่าดูแลลูกๆได้เป็นอย่างดีจริงๆ เป็นยังไงมาชมภาพกันค่ะ